ครับสวัสดีครับ มาเจอกันอีกแล้วนะครับกับ Boonchoo Channel ครับผม เอาพี่น้องครับมื้อนี้ผู้ใดอยากจะได้อนาคตพ่อพันธุ์งามๆนะครับจากมิตรภาพฟาร์มเด้อพี่น้องมื้อนี้กะเพิ่นจัดมาใหม่ให้พี่ให้น้องได้ชมนี่หลายโตเลยเด้อครับพี่น้องครับแล้วก็มีงัวสาวอีก2โตนะครับเนาะพวกอนาคตพ่อพันธุ์นี่แหละหมูงามๆสีแดงๆใหม่ๆเข้มๆนี่นะครับเนาะมีมาให้นะครับ พิกัดของมิตรภาพฟาร์มนะครับพี่น้องครับเพิ่นก็อยู่ที่บ้านป่าแดงตำบลมิตรภาพอำเภอแกดำจังหวัดมหาสารคามนะครับเนาะมีอนาคตพ่อพันธุ์อยู่นี่6โตแล้วก็งัวสาวอีก2โตนะครับพี่น้อง นี่แหละผู้ใดกำลังหางัวไปเลี้ยงอยู่บ่ทันคลิปที่แล้วมาเอาคลิปนี้ครับเป็นงัวใหม่สุดโตเลยเด้อพี่น้อง งัวสาวมีให้2โตนะครับเนาะอยากจะยกคูยกชุดก็มีมาให้คือเก่า นี่แข็งๆนี่แหละครับผมนอกตั้งๆนะครับเนาะ เอาเดี๋ยว Boonchoo สิพามาเบิ่งกันก่อนอื่นไปทักทายกับเจ้าของคอกครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะสวัสดี FC ทุกท่านค่ะกะมีงัวชุดใหม่เข้ามาค่ะ ไม่หมดทุกตัวนะคะมีงัวเถิก6งัวสาว2ค่ะเบอร์โทรเบอร์ไลน์0641929879จ้ะ
ครับผม
จ้ะ
การส่งแล้วครับพี่ป๋อง
ส่งฟรีภาคอีสานค่ะแล้วก็รับประกันตำหนิสากล30มื้อ
อยู่นี่ส่งให้ฟรีทั่วอีสานต่อรองได้เด้อครับพี่น้องเด้อ
จ้ะ ค่ะค่ะ
พี่ป๋องจะเริ่มจากตัวไหนก่อนเบอร์แรก
ตัวนั้นจ้ะ
พี่น้องครับมาเริ่มตัวแรกกันเลยครับตัวนี้นี่งวดจักเดือนลูกพอได้พี่ป๋อง
สิเข้า6เดือนค่ะสติงเด้
สติงเลจะเข้า6เดือน
จ้ะ
ส้นสูงอยู่เท่าไหร่นี่
122 23นี่แหละค่ะ
122 123นะครับ120กว่าๆตัวนี้โบดเขาลึกนะครับเด้อขอบหูดำลึกเลยล่ะ ตัวนี้พี่ป๋องเปิดไว้ที่เท่าไหร่
18,900จ้ะ
เท่าไหร่ก่อน ตัวนี้18,900นะครับพี่น้องนี่เบื้องขอบหูนะครับเนาะ
18,900 โบดเข้มคัก
โบด ค่อนข้างที่จะเขาเลือกเลยนะครับพี่น้อง18,900นะครับเนาะนี่เราสิย่างออมให้เบิ้งนะครับเนาะเบิ้งหน้าเบิ้งหูแล้วก็เบิ้ง เล็บเบิ้งขานะครับพี่น้องให้เบิ้งขวัญ นะครับเนาะเราสิย่างออมเบิ้งข้างซ้ายให้ สูง120กว่า122 123ได้นะครับพี่น้องเด้อ บ่มีตำหนิอย่างเนาะพี่ป๋องเนาะ
บ่ค่ะตำหนิรับประกันจ้ะ
รับประกันตำหนิให้สุยางเด้อพี่น้องครับ
จ้ะ ของสากลนะคะตำหนิสากล
นี่เด้อ ไข่สองนี่ค้นหางครับผม
ไข่ก็ดำ
ไข่ดำดำเต็มใบบดลึกนะครับพี่น้องครับ
ดำ
ตัวแรกสวยๆเลยล่ะครับผม นี่เด้อ
หนังหนานะ
ผู้ใดหาไอ้ใส่ไหนก็เลือกเอาเด้อครับพี่น้องครับเพราะว่าบ่มีตำหนิหยังดอกแต่ละตัวนะครับเนาะ ตัวแรก เอา ผู้ใดเห็นตรงไหนบ่ชัดเด้อครับขอเบิ่งวิดีโอได้เบิ่งได้อีกเด้อครับพี่น้องครับ นี่ก็ถือว่าถ่ายผมว่าผมถ่ายให้เบิ่งชัดแล้วล่ะเบิ่งบ่ครบก็ เลื่อนเบิ่งอีกครับพี่น้องตัวที่2ครับ
สุดหล่อ
ตัวนี้นะครับเด้อหนอกตั้งๆนี่มึงทายบักนาวตัดเลยล่ะตัวนี้ ลำยาวดีๆครับตัวแขนดี ตัวนี้ลูกพ่อใดครับ
ตัวนี้ CY133 ค่ะหาเขา6 เดือนคือกัน
หาจะ6 เดือน CY133
รอด้วยค่ะตัวนี้
ตัวนี้หนอกตั้งรอเลยล่ะทายบักนาวตัดไข่2ใบดำนะครับพี่น้องครับส้นสูงอยู่เท่าไหร่พี่ป๋องตัวนี้
ซ้ำกันค่ะ
ประมาณ122 23นะครับพี่น้องครับ
แม่ค่ะมาหา125เป็น
120กว่าๆเด้อครับพี่น้องครับ
ไข่ไก่ดำ <laughs> ดำ
ไข่ดำคักดำเน่นะครับ ตัวนี้เปิดเท่าไหร่ครับ
19,700จ้ะ
19,700เด้อครับพี่น้องครับ19,700นะครับเนาะ นี่เบิ้งด้านหน้าหูสันๆบามันนี่แหละครับผม สันๆบามันเลยนะครับเนาะ นี่ เบิ้งขอขาแข็งขาเดี๋ยวจะให้เบิ้ง แผ่นหลังนะครับเนาะ เบิ้งเอานะครับ ดูแผ่นหลังผู้ได้มักหนอกต่างๆเก่าตัวนี้ครับผม
หุ่นดีค่ะตัวนี้
นี่เบิ้งทานี่ทายืนมุมนี้ก่อนนะพี่น้อง นี่แดดเริ่มออกแล้ว
โอ้ <laughs> เป็นงานเป็นงาน
นี่เด้อ
<laughs>
เอาเบิ้งเงาหาง ตัวนี้กับไข่ดำดีขึ้นกันนะครับเนาะ ไข่2ใบ เบิ้งด้านขวานะครับ
รอค่ะตัวนี้
นี่ ตัวนี้ก็รอขึ้นกันนะครับพี่น้องยกคู่ไปก็ได้พี่น้อง
ค่ะยกไปเลยมูมวนก็กลัวลูกค้าหาหลาย
ตัวแรกกับตัวที่ 2นี่ นะครับ นี่งบหมื่นกว่าอนาคตไก่เด้อครับพี่น้องครับมูนี่
หาใส่เงิน ชอบใส่เชียงใหม่อย่างเงี้ย <laughs> โอ้ยอย่าว่าไกลกันตัว
ไก่บักคักเลยเชียงใหม่นะครับ คลิปที่แล้วเชียงใหม่ส่งฟรีเด้อพี่น้อง
<laughs>
เดี๋ยวให้เบิ้งนะครับ ไปลูกไปเอายางจังหน่อย อ่ะ
บ่เคยเสือกพึ่งผูก
เพิ่งใส่ขุมให้มันเด้อครับพี่น้องนี่แหละ
ยังหูขนาดนี้ <laughs> เบิ่งนะ
เอา นี่เบิ้ง
เป็นงาน
2ตัวแล้วตัวที่3ครับ
อันนี้ดำๆดอก
ตัวนี้นี่สีใหม่แบบสีเลือดหมูเลยเด้อครับพี่น้องครับแดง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 ใหม่บักคักเลยแหละตัวนี้
หูได้ตัวนี้
หูพร้อม โอ้แดงสีเดียวกันทั้งตัวเลยนะพี่น้องทั้งลึงทั้งหยังหมูนี่ ตัวนี้ว่าจักเดือนลูกพอได้
หามาหาหกคือกันจ้ะหาเดือนกว่า
5จะ 6 เดือน
ช็อกจ้ะ
ลูกช็อกโกแลตเด้อพี่น้องตัวนี้ผู้ใดมักสีเข้มๆนี่บ่ผิดหวังครับ
ว้าสีไหม
สูงเท่าไหร่ครับ
ซ้ำกันว่า3ตัว3เบอร์
ใส่เดียวกันนะครับประมาณ 120กว่า
ค่ะเกือบ บางตำ2ตัวยืนขนาดบ่เคยใส่เมาดินี่
ๆนี่ อันนี้เพิ่งใส่เมาให้เด้อครับพี่น้องตัวนี้พี่ป๋องเปิดเท่าไหร่นี่
19,900จ้ะ
ตัวนี้19,900เด้อครับเด้อผู้ใดมัก
หายากแล้วค่ะ
แดงเข้มบดจัดๆนะครับเนาะ
เอามาเปิดแล้วค่ะ
เบิ้งตัวนี้ เอายืนเอาลูก ยืนเดี๋ยวจะ เบิ้ง มุมนี้ให้นะครับเนาะนี่ แต่ที่เบิ้ง เงาหางให้
เห
นะครับนี่
ลือกกัดมัน
นะครับเด้อ
หางงามคักเนาะ
นี่นะครับ เบิ้ง สีนี่งามคักเลยแหละพี่น้อง
บ่เคยผูกเสือกเพิ่งผูกมือแรก
นี่เดี๋ยวที่อ้อมไปทางคนให้นะครับเนาะสีเบิ้งสีด้านขวาของตัวนั้นให้ นะครับ ก็ธรรมชาติของง้อหน่อยเพิ่งใส่เมาครับผม นี่ สีนี่แดงดีครับพวกพี่น้อง
แดงมาหาดำ
นี่เด้อ สีแดงดีเห็นนะ นี่สีเข้มเอาขาขึ้นลูกขาขึ้น มันยืนอย่าพี่น้องเห็นไม่ชัดเดี๋ยวนะ ไป
มันแน่นของเสียก
เดี๋ยวได้ขาของขาหน้าของเสียกพี่น้อง
มันของเสียก เออไปลูกไป
อ่ะ นี่นะครับ เอาปล่อยออกเลยปล่อยเตียกก่อน เดี๋ยวนะครับเพิ่นปลดเสียกให้ก่อนเดี๋ยวมันจะให้ได้ยืนชัดๆนะครับเนาะ ปลดเสียกแล้ว หันหน้าไว้ทั้งไว้บ่นี่ อ่ะ
มันสิหนี <laughs>
ปล่อยเลยปล่อยเลย นี่อยากให้เห็นท่ายืนเสือๆพี่น้องนี่เวลายืน เดี๋ยวนะ นี่ อ่ะ
โอ้รอค่ะ
นี่พยายามให้เห็นชัดๆล่ะ หันหน้าทางนี้ลูก นี่เอา นี่นะครับเด้อเบิ่งเอานี่เบิ่งถามมันยืนคักๆบ่นี่ผมพยายามที่ให้เห็นชัดๆล่ะครับ ไป
ตบเลียกออกให้มันแน่น่ะอยู่หัวมันน่ะ
นี่ โอเรียบอยู่หัวมันเด้อครับพี่น้องครับนั่น
<laughs>
ขวัญสวยๆเอา สามตัวแล้วตัวที่4ครับ พี่น้องครับมาเบิ่งตัวต่อไปนะครับตัวนี้ก็สิใส่ใหญ่ขึ้นมาอีกหลายเลยเด้อครับพี่น้องสีแดงเข้มโค้งสร้างใหญ่ ตัวนี้ลูกพ่อใดพี่ปอง
ตัวนี้ลูกช็อกโกแลต8 เดือนจ้ะ
ลูกช็อกโกแลต8 เดือนนะครับพี่น้องสูงเท่าไหร่นี่
135ค่ะ
135นะครับแค่8 เดือนนะครับพี่น้องครับ พี่ป๋องเปิดไว้เท่าไหร่ตัวนี้
33,000จ้า
ตัวนี้ 33,000นะพี่น้องเด้อใส่135ไข่2ใบดำนะครับเนาะนี่เบิ้งตัวนี้บนลึกขึ้นกันนะครับพี่น้องครับบนลึก นะครับนี่หน้าสวยๆเลยเบิ้งหนังข้อเอา อันตานเลยแหละครับผู้ใดมักของดีนะครับเด้อพี่น้องครับนี่ให้เบิ้งท่ายางท่าเดินนะครับพี่น้องดูท่าเดินนะครับเนาะ นี่เด้อเดี๋ยวให้เบิ้งเดี๋ยวสิอวยเบิ้งทางซ้ายให้นะครับพี่น้อง นี่ อ่ะนี่นะครับด้านซ้ายนะครับเนาะพอดีมันหลุดครับพี่น้องมันมาหามูอีกตัวหนึ่งทางนี้นะครับเนาะนี่เด้อ ผู้ใดมักแบบนี้งามๆหนังหนาๆเนี่ยเดี๋ยวให้เบิ้งขวัญนะครับเนาะ อ่ะนี่เดี๋ยวให้เบิ้งขวัญนะครับเด้อ ก็ขึ้นให้เบิ้งนะครับเนาะ อยากได้กะมาเอาครับพี่น้องครับ ตัวนี้แหละนะครับ นี่เดี๋ยวเอาปล่อยไปเล่นน้ำมูกกันเลยนะครับนะ นี่เล็บหยาได้ดีดีครับพี่น้องครับ
มันติดกับตัวหน่อย
อันนี้น่าจะเบอร์ที่4เพราะว่าตัวมันมาน้ำตัวนี้นะครับพี่น้องครับนี่
มันติดกันกับตัวหน่อยมันเป็นลูกช็อกโกแลตคือกัน
ตัวนี้ท้ายแล้วเมื่อกี้ลูกช็อกโกแลตนี่มันมาน้ำกันนะครับมันมักอยู่น้ำกัน
น่ะยืนรอๆเลยนะ
นี่นะครับเด้อ อยู่น้ำกันมักตัวใดเลือกเอาครับพี่น้องครับ นี่ เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งตัวต่อไปเด้อครับพี่น้องครับ
พาดคือรอแท้
เอาพี่น้องครับตัวต่อไปนี่ก็ถือว่าทรงดีเลยเด้อครับพี่น้องครับเฮ็ดเขาให้เรียบร้อยแล้วเป็นงัวที่ หัวโล้นเฮ็ดเขาให้งามๆตัวนี้งัวจักเดือนพี่ป๋อง
8 เดือนจ้ะ
ลูกพ่อใด
KF31
KF31 ตัวนี้สูง130ตัวใดนี่
35จ้ะ
35โดยประมาณนะครับงัว8 เดือนแต่ว่าโครงสร้างใหญ่ลูก KF31 ตัวนี้หนารอแล้วเด้อพี่น้องเด้อเพราะว่าเฮ็ดเขาให้จนหายสนิทแล้วนะครับเนาะไล่กว้างๆแข้งขาใหญ่ๆนี่แหละครับเอาเบื้องหน้าตรงก่อนสูง135โดยประมาณเด้อพี่น้องครับ KF31 นี่ร่องหลังนี่เป็นร่องเป็นร่องเลยล่ะครับผม ร่องหลังสวยๆ
หลังเป็นร่อง
เราจะพายางไงมาถามราคาให้ทางนี้นะครับเนาะ ตัวนี้พี่ป๋องเปิดเท่าไหร่
34,000จ้ะ
34,000นะครับพี่น้องครับ 34,000เดี๋ยวเบื้องท้ายเป็นมัดเป็นมัดเลยหลักนี่เบื้องกำท้ายไข่2นะครับพี่น้องครับนี่นะครับเด้อ เดี๋ยวสิพาเบิ้งไอ้ด้านซ้ายให้นะครับเนาะง่วงหูหนึ่งหรอกพี่น้องครับนี่เบิ้งล่องหลังนี่นะครับนี่เบิ้งด้านซ้ายบ่ปานบ่ดัง นะครับ
หนายังบึก
ไอ้ หนาใหญ่ ตัวนี้สูง135นี่ 33,000หนึ่งนะครับพี่น้องครับ
34,000จ้ะ
นี่แหละโอ้ 34,000นะครับพี่น้องครับ
ค่ะ กับตัวช็อกโกแลตมันถือกันดีหูคือกันเด้แต่ตัวนั้นมันบ่เคยใส่เมา
นี่ นะครับเด้อ ผู้ใดอยากได้ก็มาเอาครับตัวนี้งามเดี๋ยวสิ หูเดี๋ยวไล่ไปทางนั้นอีกนี่อยากให้เบื้องด้านข้างชัดๆนะครับนี่เบื้องท้ามันยืนเองนะครับพี่น้อง นี่สวยๆเลยแหละครับผม นี่นะครับ อ่ะ นี่เด้ออย่าไปทางคุณออกไป อยากให้เห็นด้านข้างสิไหม นี่ไหมให้ท่านผู้ชมเบื้องนี่แหละ 34,000ครับพี่น้องครับ งามแล้ว บัดนี้ตัวปิดท้ายตัวที่เด็ดนะครับพี่น้องครับ ตัวทีเด็ด
เอางัวเหมือนละเด้ล่ะแล้วแต่หมู
เด็ดโอ้อันนี้ว่าเหมือนเรานี่เป็นหมูว่าท่าน
แม่ค่ะ
นี่ ตัวนี้นี่ต้องบอกว่าที่เด็ดเลยนะครับพี่น้องลูกพอได้นี่พี่ป๋อง
ช็อก
ช็อกโกแลตพี่น้องครับ
8 เดือนครึ่ง
8 เดือนเคิงพี่น้อง
<laughs>
หุ่นปานหมูครับ8 เดือนเคิงสูงเท่าไหร่
โอ้ย135จ้ะ
องศาลึงสวยหนังหนาซาใหญ่หนาลึกโดนๆสิมาเถื่อนะครับผมไม่รู้ว่าราคาเท่าไหร่ดอกเอาผู้ใดอยากจะได้ก็โทรต่อเอา
มันหาบ่ได้
เท่าไหร่ครับตัวนี้
37,900จ้ะ
37,900ไข่2องศาลึงสวย นี่ย่างไงย่างงามเลยนะครับพี่น้องเอาเบิ้งมุมนี้ก่อนนะครับเด้อ นี่แหละอนาคตพอพันธุ์ผู้ใดหาอยู่กะปันเลือดร้อยครับผม
เนาะ
ยืนดียืนสวยพร้อม นะครับตัวนี้หูสั่น ย่างตัน นี่ หูพร้อมพี่น้องครับ นี่เด้อเบิ้งหน้าเบิ้ง
ยืนเป็นเลย <laughs>
แข้งขาถึกๆอ่ะเดี๋ยวสิยกให้เบิ้งไอ้ ยกให้เบิ้งขวัญนะครับพี่น้องครับนี่เบิ้งขวัญยืนเองเลยเด้อพี่น้องครับตัวนี้ นี่เด้อเบิ้งขวัญสวยๆนี่แหละนี่นะครับเนาะ ขวัญสวยๆเดี๋ยวจังยางอ้อมไปเบิ้งข้าง อีกข้างหนึ่งนะครับเด้อเบิ้งหลายๆมุมใส่กัน นะครับองศาเรื่องย่างสวย เงาหางบักใหญ่ไหม นี่ เอาไข่สองนะครับ ขี้ตมกระดิติดหางจักหน่อยนิดหนึ่งนะครับพี่น้อง สี
เอาแบบเรียวๆเลย
ด้านซ้าย
<chuckles>
สวยๆคือกันไทยบักนาวตัด นี่งอมาใหม่ๆบ่นี่
แม่ค่ะบ่ได้ล้างเลยมา
โอ้
ใหม่ๆเลย
นี่เด้อครับพี่น้องครับเพิ่งมาใหม่ๆแข้งขาใหญ่ถือเอาผู้ใดอยากได้ก็เอาได้อพี่น้องเด้อโทรเอานะครับเนาะ
เขาจะเลี้ยงแบบหญ้าอย่างเดียวเลยเด้อค่ะ แม่มันหางหลากดินงามงามแม่มัน
ตัวแม่มันน่ะ
แม่น
นี่พี่น้อง
โตมันก็สิได้อยู่ค่ะแม่มัน8 เดือนมันก็ได้ส่ำนั้นล่ะ
นี่เด้อครับพี่น้องครับผู้ใดอยากได้ก็โทร37,900นะครับเนาะเอาของดีที่เด็ดวันนี้สิพาไปเบิ่งงัวสาวเนาะพี่ป๋องเนาะ
จ้า
ตัวนี้งามยืนทรงดีพร้อม
โอ้ปันเลือดลอยวะ
อ่ะงัวสาวกำลังกินหญ้าอยู่นี่พี่น้อง สาวใส่กับ425โดยประมาณ
แม่ค่ะ125
งัวจักเดือนครับ
ตัวนี้8 เดือนค่ะ
8 เดือนลูกของพ่อใด
สติงเล่
ลูกสติงเล่8 เดือนนะครับพี่น้องครับแดงดีนะครับถือว่าได้โค้งสร้างมาดีแหละพี่น้องครับเป็นงัวบดนี่เบื้องฐานมันยืนนะครับ ด้านซ้ายกับว่าปานว่าดังนะครับผม มันอยากไปหางัวหมูทั้งนั้นสิ ตัวนี้พี่ป๋องเปิดเท่าไหร่
ตัวนี้เปิด 13,000 คือหม่องเอาค่ะแล้วก็ส่งฟรีภาคอีสาน
อุ้ย โอ้ยพ่อเอาอยู่พี่น้อง
แม่ค่ะบ่ลด
หมื่นเพราะว่า13,000หมองเอาส่งให้ฟรีภาคอีสานพร้อมไหม
แม่ค่ะภาคอีสานนี่คือให้เลย
นี่ นะครับ อย่าหันตูดให้แดดสิลูกหันข้างมาให้แน่
มันไปหาผู้ชาย
นี่ ร่องหลังเป็นร่องเป็นร่องนี่เอา
โครงสร้างมาดีสีมาดี
โครงสร้างใหญ่ดิพี่น้อง 13,000 นี่ นะครับเนาะเอาส่งให้ฟรีทั่วอีสานพร้อมเอา นี่ เห็นปะ นี่นะครับเด้อตัวสวยๆนี่แหละ อ่ะอยากได้ก็มาเอาเดี๋ยวสิพาเบิ่งตัวต่อไปนะครับพี่น้อง อ่ะ บ่มีตำหนิหยังนะพี่ป๋องเนาะ
บ่ค่ะ
นี่ที่มีแต่ห้อยเหลือนอยู่ด้านขวามันหารถหรือหาอหย่างบุ
จ้ะห้อยหะใหม่มาล่ะ
หาคอกนี่แหละ หาคอกนี่แหละพี่น้องนี่บวชจัด
จ้ะหะใหม่หะคอกมา
อ่ะ
เอา
นี่นะครับเด้อ เอา นี่นะครับเบิ่งท่ายืนแต่ละตัวเดี๋ยวสิพาไปเบิ่งตัวปิดท้ายนะครับงัวสาวคือกันพี่น้องตัวนี้ก็ถือว่าสวยขึ้นมาอีกนะครับเนาะ ตัวนี้ใหญ่ยาวสวยสมุด ตัวนี้ลูกพ่อใดพี่ป๋อง
พริกแดง7 เดือนค่ะ
พริกแดง7 เดือนสูงอยู่เท่าไหร่
125จ้ะ
125ตัวนี้เท่าไหร่ครับ
ตัวนี้ส่งฟรีภาคอีสานหม่องเอาเลยนะคะ 11,000 19,900
19,900คือหม่องเอาเด้อครับ
แล้วก็ส่งฟรีภาคอีสาน
ส่งฟรีภาคอีสานพร้อมเด้อครับพี่น้องเด้อ19,900ลูกพริกแดงตัวงามๆนี่แหละมีงัวสาวให้2ตัวยกคู่ไปก็ได้พี่น้อง
จ้ะ แม่ค่ะยกคู่ไปเลย
นี่นะครับ ยกคู่ไปให้
ราคาพ่อเอาเด้อค่ะส่ำนี้
นี่นะครับ ฟรีกับฟรีภาคอีสานถ้าเอาคู่นี่ส่งฟรีสิบ่ให้ประจวบพุ่นติ
โอ้ยอย่าว่าโทษ
จักแล้วนี่นะครับพี่น้องเอา อยากได้เบิ่งเอานะครับตัวนี้ใหญ่เด้อครับพี่น้องครับ สูง130ได้เบิ่ง
เฉียด 30อยู่
เนาะ ใส่ประมาณนี้เด้อครับพี่น้องครับ
มันได้หนังนะ
ด้านขวาแล้วก็
หนังดี
สิพาเบิ่งด้านซ้ายเอา นี่บ่ปานบ่ดังเด้อครับผม
บ่แปลว
ตัวนี้19,000นะครับ
หางบ่มีปัญหาหยังค่ะเบิ่งแล้วรับประกันให้
อ่ะนี่นะครับโอ้เงาหางใหญ่ตัวพี่น้องตัวนี้ไหม
เงาหางไง
เงาหางใหญ่แต่ว่าปลายหางนี่มันก็สิหายไปนิดนึงแค่นั้นแหละ
หายไปน้ำมันไหม้
หายไปน้ำของใหม่นะครับพี่น้องครับ
ของไหม้
นี่
แต่ว่าปลายหางบ่มีปัญหาค่ะเช็คให้แล้ว
นี่นะครับพี่น้อง เอางามนะครับผู้จะได้อยากได้งัวสาวหรืองัวผู้
ตัวนี้ถือว่างามเลยค่ะหนัง
ตัวนี้งามครับพี่น้องครับงัวสาวมีอยู่2ตัว
หนาดี
นะครับเนาะ
มี3ตัวเมื่อวานเอาไปส่งเพิ่นตัวหนึ่ง
เพิ่นเอาไปแล้ว นะครับ เอาอยากได้ตัวใดบ้างเอาเด้อพี่น้องครับนี่เมื่อกี้มันเห็นสีพระท่านชัดนะครับตัวนี้
รอค่ะ
อันนี้ตัวที่2นะครับพี่น้องเด้อ นี่ตัวนี้ตัวที่2ตัวนอกต่างๆนี่แหละเอา นี่นะครับเดี๋ยวเด้อตัว
เอา
เดี๋ยวเด้อ
เอาของเสื้อ
นี่เด้อ เอา สำหรับคลิปนี้ก็น่าจะมีให้แค่นี้นะครับเนาะ
ค่ะ
สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไปแค่นี้ครับสวัสดีครับ
ค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ